โรงเรียนบ้านขยูง ขยูงศิลป์ศึกษา อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ภายใต้การบริหารงานโดย นายเสรีอุตสาหะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขยูง ขยูงศิลป์ศึกษา โรงเรียนบ้านขยูง ขยูงศิลป์ศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 248 คน BestPractice โรงเรียนบ้านขยูง ขยูงศิลป์ศึกษา แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศสำหรับการจัดการสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา โครงการเกษตรอินทรีย์วิถีขยูงศิลป์ โครงการเกษตรอินทรีย์วิถีขยูงศิลป์ ศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการของท้องถิ่น สร้างพื้นฐานและความตระหนักในการพัฒนาหลักสูตร ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง แนวคิด รูปแบบในการพัฒนาหลักสูตร ร่างหลักสูตร แผนการเรียนรู้ เอกสารประกอบ จัดเวทีวิพากษ์หลักสูตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประเมินผลการใช้หลักสูตร สรุปรายงานผลการดำเนินงาน ขยายผลจากนักเรียนกลุ่มเล็ก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 16 คน สู่นักเรียนกลุ่มใหญ่ทั้งโรงเรียน จำนวน 248 คน ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการของท้องถิ่น สร้างพื้นฐานและความตระหนักในการพัฒนาหลักสูตร ชาวบ้านใช้สารเคมีในนาข้าว สภาพแวดล้อมถูกทำลาย ทำให้สัตว์ในนาข้าว เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา ถูกทำลาย ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากสารเคมี เช่น เป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนัง ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง แนวคิด รูปแบบในการพัฒนาหลักสูตร ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา นำสู่การจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ร่างหลักสูตร แผนการเรียนรู้ เอกสารประกอบ ร่างหลักสูตรท้องถิ่น จัดทำแผนการเรียนรู้ จัดทำเอกสารประกอบ จัดเวทีวิพากษ์หลักสูตร เชิญผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น ผู้นำด้านการเกษตร ผู้นำด้านสาธารณสุข และชาวบ้าน มาร่วมประชุมวิพากษ์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประเมินผลการใช้หลักสูตร สรุปรายงานผลการดำเนินงาน เป็นรูปเล่มเสนอต่อผู้บังคับบัญชา ขยายผลจากนักเรียนกลุ่มเล็ก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 16 คน สู่นักเรียนกลุ่มใหญ่ ทั้งโรงเรียน จำนวน 248 คน ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น โครงการเกษตรอินทรีย์วิถีขยูงศิลป์เริ่มจากการเตรียมปุ๋ยคอกใส่ในนาข้าว หลังจากนั้นเริ่มไถพรวนทำนาหว่าน จะเห็นได้ว่าข้าวในนาเริ่มงอก ข้าวในนาเริ่มยาวสวย แต่มีหญ้าขึ้นมาปะปน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู นักเรียน จึงเห็นความสำคัญ ร่วมกันถอนหญ้าในนาข้าว นวัตกรรมวิถีพอเพียง ตัดใบข้าวเพื่อให้หญ้าขึ้นช้า จึงเกิดนวัตกรรมวิถีพอเพียง ตัดใบข้าวและปล่อยน้ำเข้านา ข้าวเริ่มสูงพ้นน้ำ หญ้าเน่าเปื่อยอยู่ใต้น้ำ ข้าวเริ่มงอกงาม ข้าวที่เจริญงอกงาม เริ่มแก่และออกรวง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู นักเรียน ชุมชน ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าว ตามวิถีชาวบ้านแบบดั้งเดิม คณะครู นักเรียน ชุมชน ช่วยกันลงแขกสีข้าว เพื่อนำเมล็ดข้าวที่ได้ไปตากให้แห้ง คณะครู นักเรียน ชุมชน นำเมล็ดข้าวตากให้แห้ง ก่อนนำขึ้นสู่ยุ้งฉาง โครงการเกษตรอินทรีย์วิถีขยูงศิลป์ได้ผลผลิตจากนาข้าวนำสู่โครงการอาหารกลางวัน ให้นักเรียนได้รับประทานข้าว จากแปลงสาธิตของโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู นักเรียน ร่วมเผยแพร่โครงการเกษตรอินทรีย์วิถีขยูงศิลป์ โดยการทำนาปลอดสารพิษ สู่ชุมชน แทนการใช้สารเคมี เป็นการอนุรักษ์หน้าดิน เพื่อให้ชาวบ้านได้รับประทานข้าวปลอดสารพิษ และมีสุขภาพอนามัยที่ดีต่อไป BestPractice โรงเรียนบ้านขยูง ขยูงศิลป์ศึกษา ผลสำเร็จจากการดำเนินงานตามโครงการเกษตรอินทรีย์วิถีขยูงศิลป์ 1. นักเรียนได้เรียนรู้ในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เช่น มูลสัตว์ ปุ๋ยพืชสด ในนาข้าว 2. นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะอาชีพในการทำงาน 3. นักเรียนโรงเรียนบ้านขะยูง ขะยูงศิลป์ศึกษา มีข้าวปลอดสารพิษรับประทาน 4. มีการเผยแพร่ วิถีเกษตรพอเพียงสู่ชุมชน BestPractice โรงเรียนบ้านขะยูง ขะยูงศิลป์ศึกษา ตามโครงการเกษตรอินทรีย์วิถีขยูงศิลป์ ขอบคุณค่ะ